สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับน้องหนึ่ง Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้หนึ่งก็ขอทำกระทงอีกหนึ่งวันนะคะ
คะ
วันนี้หนึ่งก็จะขอทำเป็นกระทงใบเตยนะคะได้ไอเดียการทำกระทงใบเตยมาจากเพื่อนๆในโลกออนไลน์กันจ้า
คะ
แล้วหนึ่งก็ปลูกใบเตยไว้ที่หลังห้องจำนวนเยอะมากๆเลยนะคะ หนึ่งก็เลยนำมาทำเป็นกระทงเพื่อนำไปลอยวันที่27 เดือนพฤศจิกายนเป็นวันลอยกระทงกันนะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ ปีนี้ ไปเริ่มทำกระทงใบเตยกับหนึ่งกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะหนึ่งก็จะนำใบเตยมาตัดอยู่ที่ขนาด 4.5 นิ้วนะคะ 1 ใบหนึ่งก็จะได้ทั้งหมด 3 ส่วนนะคะหนึ่งก็จะนำเขามาตัดแบ่งกลางแบบนี้ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้นำแกนกลางของใบเตยออกไปนะคะ เราก็จะค่อยๆเลาะเขาออกไปค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จนะคะเพื่อนๆ แกนกลางที่เราเลาะออกนะคะ เขาจะมีความแข็งนะคะ เราก็เลยจำเป็นต้องตัดเขาออกนะคะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการพับกลีบของใบเตยนะคะ หนึ่งก็จะนั่งตัดวนไปแบบนี้ค่ะ จนครบหรือว่าตามจำนวนที่หนึ่งต้องการที่จะทำกลีบของใบเตยนะคะ ช่วงเวลานี้ก็คือต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่ายิ่งเราทำชั้นของใบเตยเยอะ เราก็ยิ่งใช้จำนวนของใบเตยเยอะเหมือนกันหรือเพื่อนๆสามารถนำมาพับแบ่งกลางแบบนี้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วหนึ่งก็จะนำกรรไกรมาตัดเขาทีเดียวแบบนี้เลยค่ะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ แต่กลีบใบของเขาจะออกมาค่อนข้างไม่สวยนะคะ แต่สำหรับหนึ่งนะคะก็คือชอบแบบนี้มากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีความรวดเร็วในการตัดใบเตยค่ะ เมื่อหนึ่งตัดใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หนึ่งก็จะนำเขามาพับเป็นกรวยแบบนี้นะคะ ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาก็ได้นะคะ เอาที่เราสะดวกนะคะ แล้วหนึ่งก็จะนำเขามาปักหมุดกับหยวกกล้วยที่หนึ่งเตรียมไว้นะคะ
คะ
ดูกันอีกรอบนะคะ หนึ่งก็จะนำขวาทับซ้ายแบบนี้ค่ะ ระหว่างปลายของใบเตยและโคนของใบเตยก็จะต้องเท่ากันด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามของกลีบกลวยใบเตยของเรานะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้แม็กหนีบไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่สำหรับหนึ่งก็คือพับแล้วก็นำมาปักหมุดที่หยวกกล้วยเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำตามที่เราถนัดได้เลยนะคะ สำหรับหนึ่งก็คือถนัดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใช้เวลารวดเร็วด้วยนะคะ ใบเตยของหนึ่งนะคะที่นำมาพับเป็นกลีบกลวยแบบนี้นะคะ เขาก็จะมี ลักษณะใบที่ค่อนข้างเล็กไปนิดนึงนะคะ หรือถ้าเราต้องการนำใบเตยสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนมาแบ่งเป็นชั้นในการทำกระทงใบเตยนะคะ เราก็สามารถนำมาทำแบบแบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็นสีได้เลยค่ะทุกคน เราก็จะได้ใบเตยเป็นกระทงที่มีสีสองสีนะคะ ก็จะมีสีเขียวเข้มแล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะสำหรับหนึ่งก็คือขอใช้เป็นสีเข้ม สีเขียวเข้มไปหมดเลยค่ะ ต้องขอบอกเพื่อนๆนิดนึงนะคะสำหรับกระทงใบเตยที่หนึ่งทำวันนี้ก็คือค่อนข้างใช้เวลาในการพับกลีบกล้วยค่อนข้างนานพอสมควรเลยค่ะ อันนี้ก็คือชั้นแรกยังไม่เสร็จนะคะเพื่อนๆ เราก็จะค่อยๆทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จชั้นที่1นะคะ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ถนัด เพื่อนๆก็สามารถนำตะกร้าหรือแก้วมาวางไว้ระหว่างใบเตยกับหยวกกล้วยของเราก็ได้นะคะ เพื่อความสะดวกแล้วก็รวดเร็วในการทำนะคะ หรือว่าเราจับแล้วไม่ถนัดเราก็สามารถทำให้เขาสูงขึ้นมาแล้วก็ปักหมุดแบบนี้ได้เลยค่ะ กระทงใบเตยของหนึ่งนะคะ ก็จะเริ่มชั้นที่2แล้วนะคะ ระหว่างที่ทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือกลิ่นของใบเตยก็คือหอมมากๆ ใบเตยที่หนึ่งใช้นะคะ ก็จะเป็นใบเตยหอมนะคะ เราก็จะทำกลีบของใบเตยแบบนี้ไปจนวนครบรอบของชั้นที่2นะคะ เพื่อนๆอาจจะสับสนระหว่างชั้นที่1กับชั้นที่2นะคะ เพราะว่า1ก็สับสนเหมือนกันค่ะ พอเริ่มชั้นที่3 1ก็คือเริ่มจะวางสับวางกันแบบงงนิดนึงแล้วนะคะ แต่ทำแบบไหนก็คือออกมาสับวางสวยเหมือนกันค่ะ เราก็ไม่ซีเรียสนะคะ มันเป็นงานแฮนด์เมดที่เราทำเองนะคะ ก็จะไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่ซ้ำใครนะคะ น้องก็จะเรียงผิดเรียงถูกเป็นเรื่องปกตินะคะ ระหว่างที่ทำมาเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆอาจจะสังเกตเห็นได้นะคะว่าใบเตยของหนึ่งก็คือมีความเล็กแล้วก็มีความใหญ่ที่ไม่เท่ากันนะคะ แล้วตรงกลีบของใบเตยของหนึ่งก็คือมีแบบแหลมแล้วก็ไม่แหลมด้วยนะคะ หนึ่งก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดงานฝีมือนะคะ แต่ก็พอทำได้นะคะ แต่ก็จะออกมาไม่สวยเหมือนเพื่อนๆหลายๆคนที่เขาทำกันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มทำชั้นที่3แล้วนะคะ ชั้นที่3สำหรับหนึ่งก็คือเริ่มจะงงแล้วค่ะ เพราะว่าสับหว่างกันเริ่มงงแล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะทำชั้นที่4ชั้นที่5ก็ได้นะคะ เพราะว่ายิ่งชั้นเยอะเท่าไหร่ใบเตยของเราก็ยิ่งสวยมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ หนึ่งก็จะใช้เวลาในการทำกระทงใบเตยอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงเต็มเลยค่ะทุกคน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกระทงใบเตยหอมนะคะลืมปิดรอยต่อของใบเตยนะคะ
เพื่อนๆอย่า
ระหว่างหยวกกล้วยนะคะ ก็คือจะมีรอยหมุกปักไว้นะคะ เขาก็จะไม่สวยนะคะหนึ่งก็จะนำใบเตยหนึ่งก้านใหญ่ แล้วก็ยาวพอรอบกับหยวกกล้วยนะคะนำเขามาแบ่งครึ่งแล้วก็ตัดแกนกลางออกแบบนี้นะคะ ค่อยๆทำไปนะคะ เมื่อเราเตรียมใบเตยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหนึ่งก็จะนำเขาไปปักหมุดไว้ที่หยวกกล้วยด้านล่างนะคะ แบบนี้เลยค่ะหนึ่งก็จะนำใบเตยมาสับวางกันแบบนี้เลยค่ะ ก็คือทำให้เขามีความมนแหลมหรือว่าเป็นกลวยแบบนี้นะคะ คล้ายๆลักษณะถักเปียนะคะ อันนี้ก็จะค่อนข้างยากสำหรับหนึ่งนะคะ เขาก็จะไม่ค่อยแหลมนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเลยค่ะ งานฝีมือหนึ่งไม่เก่งแล้วก็ไม่ถนัดมากๆเลยค่ะ แต่ก็พอทำได้นิดหน่อยนะคะ เราก็จะทำปลายแหลมแบบนี้ไปจนครบของรอบหยวกกล้วยที่เราทำกระทงใบเตยกันเลยนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งก็ทำกระทงใบเตยหอมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนำดอกไม้แล้วก็ธูปแล้วก็เทียน มาปักให้เรียบร้อยก่อนที่จะนำไปลอยกระทงกันนะคะสำหรับวันนี้หนึ่งก็ขอตัวไปลอยกระทงกันก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนึ่งชาแนลกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้หนึ่งก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องหนึ่งกันนะคะ ปีนี้ก็เป็นปีแรกที่หนึ่งได้ทำกระทงทั้งหมด 3 แบบเลยนะคะ แบบแรกก็จะเป็นใบตอง แล้วก็เป็นใบมะยม แล้วสุดท้ายอันนี้ก็จะเป็นกระทงใบเตยหอมนะคะ ก็คือปีนี้ทำด้วยกันทั้งหมด 3 อันเลยค่ะ